เอาละครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนภาษาแล้วก็เจ้าเสียงพูดคุยกันในเกมนะครับ จากที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราอยากจะฟังเป็นฉบับอนิเมะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็มาเปลี่ยนกันตรงนี้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม ESC ก่อนได้เลยชึบ จากนั้นให้เรากดไปที่คำว่า setting ครับผมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครเป็นภาษาอื่น แล้วก็ในส่วนของเมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้ให้เรากดไปที่คำว่า Language ครับผมทางด้านล่างสุดตรงนี้เลย จากนั้นในส่วนช่องแรกนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ย Game Text Language ตรงนี้ให้เราจิ้มลงไปครับผมและก็เลื่อนเป็นภาษาที่เราต้องการนะครับนะเมื่อเจอแล้วเราก็กดจิ้มไปภาษานั้นได้เลย ชึบ แบบนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็กดปุ่มตกลงไปได้เลยครับผม แล้วก็ปิดเกมเปิดใหม่อีกรอบนึงครับผม และอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเสียงพากย์ในเกมเนี่ยให้สังเกตที่เมนูทางด้านขวามือตรงนี้ครับ ตอนนี้จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับเราสามารถจิ้มลงไปได้เลยและก็เลือกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยจิ้มไปปึ๊บแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ตกลงครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยออกจากเกมไปเลยแล้วก็กดเข้ามาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเมื่อเราเปิดเกมกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับภาษาต่างๆในเกมก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับผมและคนที่เลือกเปลี่ยนเสียงเนี่ยเสียงก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนั่นเอง เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้มันก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครทำแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็เอามาพูดคุยกันได้ในใต้คลิปเนาะ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ